The Family Buddy of Your Life.
เรียนที่โรงเรียนไม่เก่งครูก็บอกว่าไม่เก่งไปเรียนพิเศษครูก็บอกว่าเรียนไม่ได้
อืม อืม
เป็นการเปิดเผยส่วนด้อยจนชาชินน่ะ
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็พูดทำไมฉันถึงแบบ
ไม่เห็นมีตรงไหนดีใช่ถูกต้องค่ะเคล็ดลับก็คือเราต้องเปิดเผยส่วนที่เด็กเก่งให้ถี่กว่าเปิดเผยส่วนที่เด็กไม่เก่งอ่ะต้องทำให้ได้แบบนั้นมันจะเป็นพื้นฐานต่อไปในอนาคตนะคะ
แย่ขนาดนี้ไม่มีอะไรดีเลย เจอกันใน อี พี นี้นะคะ เรื่องลับเจ้าตัวเล็กค่ะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวนิดาเปาอินนะคะ กุมารแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับหนิงนันทิยาค่ะ เจอกันก็อย่างที่เราติดตามกันมาตลอดนะคะ ทำความรู้จักแล้วก็รู้ใจลูกในวัยต่างๆนะคะ ก็คิดว่า อี พี ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ด้วย วันนี้เราจะขยับวัยขึ้นให้โตอีกระดับหนึ่งนะคะ วัย หกถึงแปด ปีค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วัยนี้นี่ อันนี้แตกต่างอย่างชัดเจนจากวัยก่อนๆที่เราคุยนะคะเขาเริ่มโตแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีความ ต้องบอกว่าอะไรอะ จะบอกว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่ <laughs> มีความ มีความเป็นตัวตน มีความเป็นตัวของตัวเองที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็เหมือนกับเป็นคนที่พูดกันด้วยเรื่องเหตุผลได้ง่ายขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็จะเอ๊ะเหตุผลคืออะไรอะไรเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ก็จะพูดกันได้ง่ายขึ้น
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วัยนี้เราต้องรู้จักเขายังไงบ้างคะ
ก็จะขึ้นปหนึ่งเนาะเออโตอะโตมาระยะหนึ่งเนาะก็อย่างที่
อืม โตเป็นหนุ่มเป็นสาว <laughs> เวลาแบบปู่ย่าตายายมาเจอ อุ้ยโตเป็นหนุ่มกันแล้ว โตเป็นสาวกันแล้ว แต่ว่าเขายังเด็กอยู่นะคะ
เขายังเด็กอยู่ค่ะแล้วก็ที่เห็นชัดเจนก็คือเข้าใจเหตุผลมากขึ้นนะคะการพูดก็การพูดในสไตล์ผู้ใหญ่ก็ดูเหมือนจะรับรู้ได้ง่ายขึ้นแหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ความสามารถในเรื่องของการดูแลตัวเองก็จะชัดเจนมากขึ้นด้วยนะคะไม่ว่าจะเรื่องของแต่งตัวเองช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยนะคะดูแบบแม่ก็นั่งชิลได้หน่อยละ
ค่ะ ค่ะ อื
<laughs> ไม่ต้องไปตามเก็บทุกเรื่อง
ม แม่พอจะมีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้นเนาะ
ประมาณนั้นนะคะถ้าสมมติว่าคุณแม่ได้เปิดโอกาสให้เขาทำมาตั้งแต่ตอนที่เป็นอนุบาล
อ
พอถึงวัยแล้วก็อย่าไปแย่งทำซะหมดเพราะไม่งั้นเนี่ยถึงเวลานี้จริงๆเด็กควรจะทำเป็นแม่อาจจะต้องทำเหมือนเดิมเพราะว่าไม่เคยเปิดโอกาสให้เด็กทำเลย
ื ม อ๋อค่ะ
อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คุณแม่ก็อาจจะต้องรับผลในสิ่งที่ตัวเองทำมา
อ๋อนี่เป็นผลกรรมแห่งอดีตนะ
<laughs> ประมาณนั้น
<laughs> กรรมคือผลของการกระทำ
<laughs> ผลของการกระทำค่ะ
ค่ะ
กรรมคือผลของการกระทำอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดสมมุติเราเคยเปิดโอกาสอยู่แล้วเป็นไปตามวัยอยู่แล้วอันนี้คุณแม่ก็นั่งชิลได้ค่ะ
อื ม ค่ะ
กระดิกเท้าไปนะคะแล้วก็ให้ลูกทำเองอะไรเงี้ยเพราะเขาจะทำได้เองนะคะแล้วก็เรื่องที่
ค่ะ
การยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางก็จะดีขึ้นด้วยอ่ะเมื่อืก่อนก็แบบว่าหนูจะเอาอะไรเงี้ยหนูไม่ได้สามารถเข้าใจคนอื่นนั่นเป็นวัยนะแต่ตอนนี้เขาเริ่มโอเคแล้ว
อ ม ค่ะ เริ่มคิดถึงคนอื่นมากขึ้นด้วยนะคะ
เริ่มที่จะเข้าใจว่าตัวเองไม่ได้เป็นศูนย์กลางเริ่มที่จะเห็นมุมมองของคนอื่นได้เก่งขึ้นดีไหมคะ
ดีค่ะดีแต่หมายความว่าเราต้องปลูกฝังเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกด้วยไหมคะกับเรื่องของการคิดถึงคนอื่นด้วยอะค่ะอย่างนี้คุณหมอคืออยากจะถามว่าอย่างเด็กที่สักวัยอนุบาลที่เขามีความที่เป็นเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางหนักมากเนี่ยพอเขาเริ่มโตขึ้นมาเป็นช่วงวัยประถมเนี่ยมันจะน้อยลงโดยธรรมชาติหรือว่ามันจะยังไงคะ
จริงๆส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะ
อืม
แต่ว่าส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการเรียนรู้ก็หมายความว่าถ้าสมมติว่าในวัยที่เขารู้สึกว่าเป็นตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่เราพยายามจะยื้อว่าหนูไม่ใช่เป็นเด็กคนเดียวในโลก หนูต้องแบ่งเป็นอย่างเงี้ยทั้งๆที่จริงๆตอนนั้นสมองยังไปไม่ถึงเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นว่าเด็กจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอแม่ไม่ให้เพราะเราไม่ได้เป็นคนที่แม่รักจริงๆหรือเปล่ากลายเป็นสงสัยไป
อ๋อค่ะ
คล้ายๆเงี้ยค่ะบางครั้งบางคราว แทนที่จะไปเร่งเนี่ยเรารู้ว่าสมองมันต้องการรู้ว่าฉันสำคัญก็บอกเขาว่าได้จ้าเดี๋ยวแม่จัดการตรงนี้ให้เนาะโอเคเดี๋ยวแม่แบ่งให้คนอื่นตรงนี้ด้วยหนูโอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็คือมันเหมือนกับว่าเวลาเราไปถึงสมองเราทำอะไรได้แล้วสมองมันเต็มที่กับสิ่งนั้นแล้วมันจะละมาเข้าสู่ step ต่อไปได้คุณหนิงงงกับหมอไหมคะเนี่ย
อืม นิดนึงค่ะ
โอเคเอางี้ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆกับเด็กดูดนิ้วมือก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ในวัยที่ก่อนหกเดือนเนี่ยเด็กจะชอบดูดนิ้วมือแล้วก็พอพ่อแม่ดึงออกมาเพราะว่าไม่อยากให้ติดนิ้วเนี่ย
ค่ะ อืม
อันนั้นกลับกลายเป็นติดนิ้วด้วยเหตุผลเพราะว่าตอนช่วงที่เด็กมีนิ้วมืออยู่ใกล้ๆยังไม่ได้มีการคว้าอย่างอื่นได้ดูดแล้วก็สำรวจการดูดความพึงพอใจกับการดูดพอมันพอแล้วใส่มือเข้าไปก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นมากกว่านั้นเด็กจะเอาออกมาแล้วทำอย่างอื่น
เหมือนเป็นธรรมชาติของเขาว่าพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาจะหยุดได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอเราไปฝืนธรรมชาติบอกว่าไม่ให้ดูดตั้งแต่ตอนที่ควรจะให้ดูดเด็กก็เลยติดเพราะว่าสิ่งนั้นมันยังไม่เต็มที่
อ๋อ
คล้ายๆอย่างนี้ก็เพราะฉะนั้นความหมายของหมอก็คือว่า เมื่อเด็กเนี่ยยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางเพราะธรรมชาติบอกว่า ช่วยทำให้ฉันสบายใจหน่อยได้ไหมว่าฉันจะอยู่รอดในโลกนี้โดยการบอกว่าฉันสำคัญและมีคนจะมาช่วยฉันเสมอแต่คุณไม่ให้
อ
เด็กก็ยังติดืว่าอ้าว
ม
มันโลกนี้มันไม่น่าไว้ใจหรออะไรเงี้ย
อ
หมายความว่าอย่างนั้นเพราะนั้นในวัยนึงเนี่ย
ื ม
เขาทำเพราะเขาต้องการความรู้สึกปลอดภัยมั่นคงในโลกใบนี้เราก็ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยมั่นคงในโลกใบนี้ในขณะที่การสอนเพื่อการเสียสละ
ค่ะ
ก็สอนได้นิดหน่อย
สอดแทรก
สอดแทรกได้นิดหน่อยแต่อย่าให้เน้นไปว่าเขาต้องสละตัวเองเพื่อคนอื่นในวัยที่เขาจำเป็นจะต้องเป็นศูนย์กลางอะ
โอเคเข้าใจไม่ไม่งงไม่งงเข้าใจละคืออันเนี้ยมันเลยทำให้
งงไหมคะ
เราต้องมี อี พี เหล่านี้เพื่อที่จะให้เข้าใจว่าในแต่ละวัยอ่ะมันเป็นวัยที่เขาจะต้องเรียนรู้ในเรื่องอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะว่าเราจะเน้นเรื่องอะไรเขาเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน
เออ
สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเรามีลูกคนแรกสมมติเรามีลูกคนแรกอายุสักยี่สิบกว่าปลายๆสามปลายๆหรือว่าเกือบเกือบสามสิบ แล้วพอเรามีลูกคนที่สองโอเคอายุสามสิบห้าหรือว่าสามสิบเศษๆอะไรเงี้ยแล้วพอลูกคนแรกเราดำเนินไปจากศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เก้าอะไรสิบเข้าไปเงี้ยเราเปลี่ยนจากยี่สิบแปดเป็นสามสิบแปด ยี่สิบแปดเป็นสามสิบแปดของเราเนี่ยเราแทบไม่เปลี่ยนเลย มุมมองต่อโลกก็ไม่เปลี่ยนพัฒนาการของเราก็ไม่เปลี่ยนมันเต็มที่แล้วสรุปแล้วเราอยู่ที่จุดเดิมในขณะที่ลูกเราเนี่ย
อืม อืม
เปลี่ยนจุดที่เขายืนอยู่ทุกปี
อ่าใช่แล้วเร็วมาก
แล้ว ใช่ค่ะสมองเขาเปลี่ยนทุกปีขณะที่สมองแม่เหมือนเดิมเพราะนั้นถ้าแม่ไม่เรียนรู้ว่าลูกเปลี่ยนอันนี้มันก็จะยากที่แม่จะใช้วิธีการสำหรับเด็กวัยหนึ่งไปสู่อีกวัยหนึ่งแล้วปรับไม่ทัน
อืม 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 อืม
แต่หมอคิดว่านะคะแม่ไม่ต้องกังวลนะคะว่าแม่ต้องมาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสมองรู้ว่าสมองต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องค่ะ แค่แม่สังเกตลูกค่ะแล้วก็ปรับไปตามลูกได้เลย
อืม
ประมาณว่าเราจะรู้จักสมองของเด็กผ่านลูกเรานี่แหละอย่าตั้งธงอะไรไว้ก่อน แล้วก็เหมือนกับปรับไปตามสิ่งที่เด็กทำ
อืม
ถ้าไม่รู้อะไรก็คือให้ใจเย็น
อืม
แล้วก็ลองดูซิว่าเด็กจะทำอะไรแล้วตามแกไปค่ะสมองแกก็จะไปเราก็จะเป็นผู้ตามไปแล้วก็เสิร์ฟให้ตรงไปกับสมองโดยไม่ต้องมีความรู้ได้เหมือนกัน
อืมโอ้ยแต่หนิงว่าเรื่องความรู้นะพ่อแม่ยุคนี้ไม่ต้องห่วงเลยอะบางคนนี่อาจจะแบบความรู้แน่นปึกด้วยซ้ำไปเนาะ
ก็จริงค่ะแต่ในขณะที่บางคนก็มีความรู้แต่เอาไปใช้ไม่ได้ค่ะ
อ่าใช่พอถึงเวลานี่จริงๆเนาะอืม
เพราะว่า ใช่ค่ะ ก็เนื่องจากว่าเขาไม่ได้เป็นศูนย์กลางและเข้าใจคนอื่นมากขึ้นตรงนี้ก็ก็จะทำให้เด็กเนี่ยเริ่มเห็นว่าเขาอยากทำให้เพื่อนชอบแหละ
อ่า
เพื่อนเพื่อนเริ่มมีความสำคัญนะ
เริ่มเห็นเรื่องสังคมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ซึ่งแบบ ใช่ค่ะเริ่มอยากเป็นที่ชื่นชอบเพราะนั้นถ้าเด็กถูกเพื่อนปฏิเสธอาจจะปฏิเสธจริงหรือเข้าใจผิดก็อาจจะทำให้เด็กรู้สึกเสียใจได้เหมือนกัน
แล้วเขาจะเริ่มรู้จักในการปรับตัวไหมคะว่าเขาจะต้องทำตัวยังไงเพื่อให้เพื่อนยอมรับ
เด็กเด็กที่คือมันจะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะเวลาที่เราอยากให้เพื่อนยอม อยากให้เพื่อนชอบเราบางทีเราก็อาจจะยอมเพื่อนเพื่อให้เพื่อนชอบมันก็เป็นการแลกกันและขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัย ของเด็กด้วยว่าเด็กเนี่ยจะเป็นคนที่ บางคนก็จะเป็นพวกยอมง่ายบางคนก็เป็นพวกยอมยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเมื่อเราต้องการอะไรเราก็จะพยายามปรับตัวเรามาจากสิ่งที่เราเป็นอยู่ตรงนั้น
อืม อืม ค่ะ
ได้ในระดับใดระดับหนึ่ง ตามพื้นฐานเดิมภายในของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะเราจะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะไม่ว่าร่างกายที่สูงขึ้นตัวโตขึ้นเรื่องของสังคมเรื่องสติปัญญาเรื่องทักษะต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเด็กก็จะพูดเก่งเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแล้วก็เป็นส่วนสำคัญตอนนี้เป็นช่วงสำคัญที่จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเด็ก เด็กจะเชื่อมั่นในตัวเองในด้านต่างๆนะคะโดยผ่านงานโรงเรียนผ่านมิตรภาพผ่านกิจกรรมที่อาจจะทำกับในโรงเรียนหรือทำกับครอบครัวก็ตามนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี้เคล็ดลับในการที่ทำให้เด็กเชื่อมั่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีประเด็นที่หมอกังวลใจอยู่บ้างนะคะเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับโรงเรียนนะคะเพราะว่าเด็กพวกนี้ก็คือเรารู้อยู่ว่า ชีวิตเขามีหลักๆก็คือบ้านกับโรงเรียนแต่ปรากฏว่าชั่วโมงที่เขาตื่นอยู่เนี่ยเป็นชั่วโมงที่อยู่โรงเรียน
ค่ะ อืม
เพราะถ้าโรงเรียนจะมีอิทธิพลมาก เด็กเนี่ยกำลังสร้างความเชื่อมั่นอยู่ ประเด็นที่หมอกังวลก็คือโรงเรียนเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการดูแลเรื่องทักษะหรือความฉลาดของเด็กเนี่ยไม่ครบตามฉลาดที่มันเป็นอยู่ ความหมายคืออย่างนี้ คุณหญิงเคยได้ยินเรื่อง multiple intelligence ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือความฉลาดของเราไม่ได้มีแค่คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แต่ความฉลาดของเราเนี่ยมีมากกว่านั้นแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยส่งเสริมความฉลาดแค่บางด้าน
อืม อื
อันนี้ล่ะค่ะจะเป็นปัญหา
ม
เพราะว่าพอเรามีความฉลาดอยู่ แปดเก้า ด้านนะคะ ที่บอกว่า
ค่ะ
แปดถึงเก้า เพราะว่าด้านสุดท้ายด้านที่เก้าเนี่ยส่วนใหญ่เราพูดถึงเมื่อตัวเรียนที่เป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
แต่แปดอย่างที่ตั้งแต่เด็กเนี่ยมันจะมีโดยแบบเป็นคล้ายๆเป็นธรรมชาติของตัวเด็กอยู่แล้วเนี่ย
เออ
แต่ว่าบางอย่างมันไม่ได้ถูกชูเลย คือโรงเรียนไม่ได้ให้ความสำคัญเลย
อืม
ซึ่งก็ไม่เป็นไร ถ้าสมมติว่าเด็กคนนั้นเนี่ยมีความฉลาดในแง่อื่นที่โรงเรียนให้ความสำคัญ เด็กก็จะได้รับความบอก โอ้หนูเก่ง ก็จบไป
อืม
แต่ว่าถ้าเด็กที่มีความฉลาดที่ไม่ตรงกับที่โรงเรียนสอน ไม่ตรงกับที่โรงเรียนวัดผล
เด็กก็กลายเป็นเด็กที่ไม่เก่งอ่ะเด็กหลังห้องอ่ะ
ถูกค่ะ และอันนี้ราคามันจะติดไปจนถึงเป็นความเชื่อมั่นในตัวเอง
อื
และอาจจะติดตัวไปเลยก็ได้
ม
เพราะฉะนั้นหมอก็เลยกังวลเรื่องนี้นิดหน่อยว่า
ค่ะ
ในเด็กเล็ก ในเด็กประถมต้นเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเด็กควรจะได้รับรู้ว่าตัวเองมีความสามารถ
อืม
ได้รับรู้ว่าตัวเองสามารถจะเชื่อมั่นในตัวเองได้
อืม
แต่ว่าโรงเรียนอาจจะไม่เอื้อ
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นหมอคิดว่าถ้าคนที่ฟังอยู่เนี่ยทำโรงเรียนเนี่ยให้ช่วยดูนิดนึงว่าเราสามารถดึงศักยภาพต่างๆที่มันหลากหลายออกมาในตัวเด็กได้ดีพอหรือเปล่าจนกระทั่งเด็กทุกคนสามารถบอกตัวเองได้ว่าฉันเจ๋งยังไงอย่างเงี้ยจะดีมาก
อื
เพราะมันเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งที่จะเรียนรู้ต่อไป
ม ค่ะแต่พ่อแม่ก็ต้องช่วยด้วยไหมคะเหมือนกับว่าก็ต้องทำความเข้าใจว่าถึงแม้ลูกจะไม่ได้เก่งเรื่องหลักๆอย่างที่โรงเรียนเขาเสริมเขาสอนกันอยู่อะแต่ว่าก็ต้องไม่เอาเรื่องคะแนนอะมาเป็นตัวชี้วัดลูกว่าลูกเก่งไม่เก่ง
อันอันนี้อันนี้ถูกมากๆเลยค่ะ ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะ พ่อแม่ก็ไปตามโรงเรียนด้วย
อ่ะใช
พอลูกไม่เก่งเรื่องนี้
่
พ่อแม่ก็ว่าลูกไม่เก่งเรื่องนี้เหมือนเดิม
แล้วก็วัยเนี้ยเริ่มละพ่อแม่ให้ไปเรียนพิเศษละ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอไปเรียนพิเศษในส่วนที่ตัวเองไม่เก่งเนี่ย ก็เลยกลายว่าส่วนที่ตัวเองเก่งไม่ได้ถูกฝึกฝนด้วย
อ่า
ก็คือกลายว่าสิ่งที่ตัวเองเคยเก่งก็เลยไม่เก่งไปด้วยเลย
อ่า
เพราะว่ามันไม่ได้ถูกให้เวลาเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วอีกอันนึงประเด็นสำคัญก็คือว่าการที่ทำให้เด็กถูกเปิดเผยเรื่องไม่เก่งบ่อยเกินไป หมายความว่าเรียนที่โรงเรียนไม่เก่งครูก็บอกว่าไม่เก่ง
อืม
ไปเรียนพิเศษครูก็บอกว่าเรียนไม่ได้
อืม อืม
เป็นการเปิดเผยส่วนด้อยจนชาชินน่ะ
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อุ้ยทำไมฉันถึงแบบ
ไม่เห็นมีตรงไหนดีใช่ถูกต้องค่ะเคล็ดลับก็คือเราต้องเปิดเผยส่วนที่เด็กเก่งให้ถี่กว่าเปิดเผยส่วนที่เด็กไม่เก่งอ่ะ
แย่ขนาดนี้ไม่มีอะไรดีเลย
ต้องทำให้ได้แบบนั้น มันจะเป็นพื้นฐานต่อไปในอนาคตนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณหญิงรู้ไหมคะว่าไอ้ multiple intelligence เนี่ยเขาพูดถึง เรื่องอะไรบ้าง
อืม
ลองเดาดูไหมคะ
โอ้โหเดาเลยเหรอคะคุณหมอเดี๋ยวรายการจะไม่จบอ่ะทีคะ
อืม
คุณหมอบอกหนิงเลยก็แล้วกัน
ได้ค่ะ ก็เลยเรื่องของดนตรีนะคะ เรื่องของจังหวะ การมีหูที่ดี การรับรู้จังหวะอะไรเงี้ยนะคะ
<laughs> อ่าฮะ
เรื่องของกีฬารวมถึงการเคลื่อนไหวด้วยนะคะว่าการใช้กล้ามเนื้อเม็ดเล็กมัดใหญ่หรืออะไรพวกนั้นนะคะ
ค่ะ
เรื่องของภาษา ภาษานี่ไม่ใช่เฉพาะภาษาอังกฤษเก่ง
อื ม
ภาษาไทยเก่ง แต่ว่าหมายถึงว่าสามารถในการสื่อสาร
อ๋อค่ะค่ะ
สามารถพูดในที่สาธารณะ สามารถพูดให้คนฟังแล้วเออคอยตามอะไรเงี้ยนะเรื่องภาษาเรื่องคณิตศาสตร์
อืม
ซึ่งเกี่ยวข้องกับตรรกะ
อืม
พวกเก่งคณิตศาสตร์เนี่ยจะเก่งเกี่ยวกับตรรกะนะคะ
ค่ะ
พวกความเข้าใจธรรมชาติ ความเข้าใจตนเอง ความเข้าใจผู้อื่น แล้วก็ในเรื่องของภาพที่เป็นมิติจินตนาการต่างๆ เห็นไหมคะ
อื
ว่ามีความหลากหลาย แล้วเห็นไหมคะว่าหลายๆอย่างเนี่ยโรงเรียนไม่ได้ชูมันขึ้นมา
ม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนไม่ชูแล้วเราก็ปรับโรงเรียนยากๆเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยหาแล้วค่ะ แล้วให้เขาเปิดเผยส่วนเด่น
ดีส่วนเด่นอืม
ส่วนเด่นส่วนความฉลาดเขาให้สร้างเสริมความรู้สึกเชื่อมั่นไว้ เพราะว่าความรู้สึกเชื่อมั่นจะนำไปสู่สิ่งอื่นๆตามมา
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เหมือนเรื่องอื่นๆก็แสดงความรักบอกรักชื่นชมลูกนะคะ เน้นที่ชิ้นงาน อย่างเช่น โอ้ยหนูเป็นเด็กเก่งนี่อาจจะดูไม่ค่อยอิน แต่ว่า ชิ้นงานนี้ของหนูมันดีมาก อันนี้อิน
อื
กว่า แล้วก็ดูมันเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่านะคะ
ม ค่ะ
แล้วก็มอบหมายงานบ้านให้เป็นประจำ จากที่เคยเชื่อก็อาจจะให้เขาเป็นคนทำเป็นหลักอะไรเงี้ยนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเด็กอยากเล่าอะไรให้ฟังถึงแม้ว่าฟังดูแปลกเนี้ย ก็อย่าเพิ่งไปตัดบอกอ๋อไม่จริงไม่ใช่เอาอย่างนั้นอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะต้องใช้ว่าเออแม่ชอบนะที่หนูมีความเห็นแตกต่าง
อืม
แม่เพราะว่าน่าสนใจนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะเล่าต่อได้นะคะ
ค่ะ
มันเป็นการแสดงความยอมรับ แล้วทำให้เด็กเนี่ยคิดต่อ คิดต่อก็คือการฝึกใช้สมองเรียบเรียง
ความคิดสร้างสรรค์
เรียบเรียงแล้วก็ออกมาเป็นคำพูด
อื
เพราะนั้นได้เยอะเลยนะคะ
ม
อย่ารีบไปเบรกเด็กแม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วย หรือว่าดูแปลกๆก็ตามนะคะ มันจะทำให้เด็กรู้สึกว่ายอมรับตัวเองได้ง่ายขึ้น ภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ และการที่เด็กได้รับแบบนี้เรื่อยๆเนี่ย บางครั้งเด็กก็ไม่ต้องรอคำชมจากคนอื่น เพราะเด็กสามารถชมตัวเองได้เป็นนะคะ
อืม
อย่าลืมฝึกให้เด็กมีโอกาสที่จะล้มเหลว มีโอกาสที่จะสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการฝึกการอดใจอดทนอะไรเงี้ย หนูจะเล่นใช่ไหม ทำการบ้านให้เสร็จก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ
เรื่องกติกาอะไรก็มาได้แล้วนะคะ
อ่าใช่ค่ะ หรือว่าหนูอยากซื้อของนี้งั้นเรามาช่วยเก็บเงินกันนะคะ แบ่งส่วนหนึ่งที่เป็นค่าขนมของหนูลงมาหยอดกระปุกถึงเวลานี้ แล้วเราค่อยไปซื้ออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการฝึกให้เด็กรู้จักอดใจ
อืม
แล้วก็รู้จักเก็บออมด้วย นะคะ แล้วก็อย่าลืมหาเรื่องสนุกสนุกทำด้วยกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าจะมีพฤติกรรมอะไรที่เป็นปัญหาเนี่ย ก็ให้พูดถึงพฤติกรรมอย่าพูดถึงตัวตน หนูเป็นเด็กขี้เกียจอันนี้ไม่เอา
อืม
ก็อาจจะบอกว่าที่หนูยังไม่ได้ทำการบ้านเนี่ย เอ่อ แม่ไม่ชอบตรงนี้ แต่อย่าไป
ตำหนิที่พฤติกรรม
ใช่ค่ะอย่าให้เป็นตัวตนโดยรวมอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ เมื่อมีเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยก็อย่ารีบมาแม่แก้ให้โอเคแม่เก่งแม่ทำได้อะไรเงี้ยหนูลองคิดดูซิว่าหนูจะแก้ปัญหานี้ยังไงเอาอย่างนี้ก่อนเลยค่ะเพราะว่าเด็กเก่งขึ้นเยอะแล้วเพราะฉะนั้นลองดูเขาก่อนเขาอาจจะแก้ไม่เก่งเท่าเราหรอกนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไม่ทำให้เขาฝึกแก้ในวิธีของเขาแล้วเขาเมื่อไหร่เขาจะเก่งถูกไหมคะ
ใช่เวลามีปัญหาก็ต้องพ่อแม่เข้าหาตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็เด็กก็จะไม่มีโอกาสได้แก้ปัญหาอะไรเลย
ใช่ค่ะแล้วบางทีพ่อแม่ก็ไม่ได้แก้ได้เก่งด้วยนะ
<laughs> แค่ผิดผิดอีก
ใช่ค่ะไปผิดทางนะคะไปโวยวายใส่ครูหรือว่าไปโวยวายใส่เด็กอีกคนนึงอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เด็กๆเนี่ยบางทีเด็กๆนั้นเลิกกันไปตั้งนานแล้วแต่พ่อแม่ไม่จบอะไรประมาณนั้น
ค่ะ อืม ไม่จบ ค่ะ
นะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการป้องกันอุบัติเหตุนะคะเด็กก็อาจจะเดินทางเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องสอนเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางการข้ามถนนการถีบจักรยานอะไรพวกนี้นะคะการเล่นเมื่อใกล้แหล่ง เมื่อใกล้แหล่งน้ำเด็กพวกนี้ปประถมเนี่ยเราก็หวังว่าเด็กจะว่ายน้ำกันเป็นแล้วนะคะถ้ายังว่ายไม่เป็นก็ฝึกให้ว่ายให้เป็นค่ะ ฝึกให้เด็กขอความช่วยเหลือเป็นด้วยนะคะเมื่อเกิดเหตุนี้ขอความช่วยเหลือยังไงอาจจะต้องซักซ้อมนิดนึงนะคะ
ค่ะ
จุดนี้เนี่ยมันจะมีบางคนที่มีอุบัติเหตุในเรื่องของการเล่นปืนผู้ใหญ่คุณหนิงเคยได้ยินข่าวใช่ไหมคะ
เล่นปืนใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะแล้วเกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นหมอคิดว่าไม่ว่าจะยังไงนะถ้าคุณมีอาวุธมันคุณต้องเก็บเสมอละไม่ว่าจะยังไงคะต้องเก็บไม่ให้เด็กสามารถเข้าถึงได้นะคะ เหมือนเดิมเรื่องกินไม่กินหวานไม่กินเค็มอาหารมันอะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็ เน้นว่าเมื่อก่อนตอนที่เป็นเด็กอนุบาลเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องหาเวลาออกกำลังกายเพราะโดยธรรมชาติเด็กวิ่งปูดไปปูดมาเราแค่ต้องหาเวลาพักให้เด็กมากกว่า
ค่ะ
แต่ว่าเด็กประถมนี่เริ่มแล้วค่ะเริ่มที่จะเอ๊ะนั่งเยอะอะ
อืมแล้วเด็กยุคนี้อยู่กับหน้าคอมนะคะเล่นเกม
อะไรอย่างเงี้ยกิจกรรม อ่าใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนมาจากอนุบาลตรงที่ว่าหาเวลาออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงหรือเคลื่อนไหวร่างกายแบบใดแบบหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะในทางกลับนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เหมือนเดิมไม่มีทีวีในห้องนะคะนอนก็ลดลงนิดหน่อยได้ถึง เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมงค่ะและปิดท้ายด้วยแสดงความรักความใส่ใจกันระหว่างผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
อืมนะคะก็นี่คือช่วงวัย หกถึงแปด ปีนะคะเป็นช่วงวัยประถมก็ยังอยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่อยู่แต่ อี พี หน้าถัดจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยความเปลี่ยนแปลงจะเห็นได้ชัดมากเพราะว่าเขาเริ่มโตขึ้นแล้วกลายเป็นใกล้จะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วช่วงวัยรุ่นเนี่ยหนิงว่าน่าจะเป็นช่วงสำคัญของคุณพ่อคุณแม่อีกหลายคนทีเดียวที่ต้องหาเวลาแล้วก็หาวิธีการในการรับมือกับลูกวัยรุ่นนะคะ ช่วง อี พี หน้าเนี่ยเราจะไปคุยกันถึงช่วงวัย เก้าถึงสิบเอ็ด จะยังไม่ได้วัยรุ่นแบบจ๋าๆ แต่เริ่มกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว เราต้องทำความเข้าใจกับคนวัยนี้อย่างไรบ้างเนี่ย ติดตามกันต่อใน อี พี หน้านะคะ ห้ามพลาดทีเดียว วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
The Family Buddy.